มาซื้อจักรยานไฟฟ้าที่ร้าน TD นะคะ ตรงราชพฤกษ์จ้าเอานะคะ ก็คือรุ่นนี้เลยเจ้า TD 10 นะคะ รุ่นใหม่ค่ะ แบบนะคะ มีทั้งแบบลิเธียมแล้วก็ตะกั่วกรด ตะกั่วกรดจะประมาณ 14,000ลิเธียมประมาณ 16,000นะคะ แต่เอาลิเธียมมาเพราะอยู่ได้ 3 ปี ตะกั่วอยู่ได้ประมาณปีเดียวนะคะลองขับนะคะ หน้าร้านดูแล้วก็ให้ร้านเขาสอนแบบการใช้งานเบื้องต้นนะคะ การเปิดไฟ การเปิดปิดเบาะอะไรเงี้ยค่ะ ง่ายๆ เบื้องต้นค่ะ ก็คือลองขับดู เราก็สั่งสเปคกับรุ่นที่เราต้องการนะคะ แล้วก็สีแล้วร้านก็จะมาส่งที่บ้านจ้า ถึงบ้านแล้วนะคะ ลองชาร์จไฟดูชาร์จไฟบ้านได้ปกติเลย อันนี้ก็ลองเสียบไฟหน้าบ้านดู อันนี้กล่องชาร์จจ้า นี่นะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จเข้าตรงนี้นะคะ อยู่ตรงเบาะค่ะ แล้วก็มีที่วางเท้า มีที่ปั่นนะคะ มีกระจกให้ค่ะ กระจกข้างนะคะ แล้วก็มีแต่ มีไฟซ้ายขวานะคะ มีไฟหน้าไฟหลังเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีที่ห้อยแกงนะคะ ใครอยากแบบขับไปซื้อแกงเงี้ยได้เลยเหมาะค่ะเล็กๆ แต่จริงๆมันก็คือแบบเหมาะกับคนส่วนสูง 165 อย่างเรานะ แฟนสูง 175 ก็คือยังขับโอเค ไม่ได้ดูเตี้ยดูโหลดเกินไปค่ะ ค่อนข้างชาร์จนานนะคะ หลายชั่วโมง แต่ก็คือแบตจุได้ดีนะคะ วิ่งได้ยาวๆเลย เราขับแบบ 2-3 วันก็ยังแบตไม่หมด สงสัยแบบไปแค่ใกล้ๆ อันนี้ลองมาขับหน้าบ้านดูนะคะ ในถนนในหมู่บ้านค่ะ อันนี้ก็แบบขับได้มีความเร็วแบบช้ากลางเร็วนะคะ เร่งได้ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย อันนี้ลองไป test มา อันนี้แฟนลองปั่นดูนะคะ ก็คือมันต้องบิดไปด้วยถึงจะปั่นได้ ถ้าปั่นจริงๆอ่ะ ปั่นเองเฉยๆมันปั่นไม่ไปนะคะ อาจจะต้องบิดแฮนด์ช่วยด้วยนิดนึง อันนี้ก็ว่าจะลองซ้อน2คนดูนะคะ เขาบอกรับน้ำหนักได้ 180 โล ไปจ้า เออได้ว่ะ แล้วก็กลับบ้านมาชาร์จนะคะอันนี้เป็นกล่องชาร์จจ้า เขียวๆนี่ก็คือไฟกำลังชาร์จนะคะ แล้วก็ชาร์จเต็มก็ถอดปลั๊กออกค่ะ เป็นปลั๊กหัวแบนเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลย นี้เลย อันนี้ตอนกลางคืนนะคะ ลองมาดูตอนกลางคืนว่าแบบเปิดไฟหน้ารถจะสว่างไหมนะคะสำหรับใครที่ worry เรื่องการขับตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็ลองเสียบกุญแจดูจ้า บิดเลยเนี่ย แค่บิดมันก็คือติดเลย ทั้งหน้าปัดทั้งไฟหน้านะคะ แล้วก็บิดออกไปได้เลย แค่นี้คือขับได้เลยไม่ต้องทำอะไรแล้ว แล้วก็เบรกมือนะคะ ซ้ายขวา นี่ค่ะ ไฟสว่างประมาณนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้กดเปิดไฟนะ จะลองเปิดไฟให้ดู ปึ้ง นี่มันก็จะสว่างขึ้นอีก step หนึ่งนะคะ ดูดิ สว่างกว่าเมื่อกี้เยอะมาก ก็คือแบบเราว่ามันขับบนถนนจริงๆ คือมองเห็นเลยนะคะ ว่าแบบถนนเป็นยังไง มีอะไรขวางทาง สิ่งกีดขวางหรือเปล่า แล้วว่าไฟค่อนข้างสว่างเลย อันนี้หน้าบ้านเราปิดไฟมืดเลยนะคะ แต่ก็คือเปิดแบบหน้ารถแค่นี้ก็คือสว่างแล้ว อันนี้ลองปิดไฟนะคะ ก็จะแบบ drop มาประมาณนี้ พอเปิดไฟใหม่ ชัดเจนค่ะ แจ่มแจ้งดี เราซื้อจักรยานไฟฟ้าที่เพจนี้ค่ะ จักรยานไฟฟ้าราชพฤกษ์ TD ค่ะ เป็นแบรนด์ TD Electric bike นะคะ รุ่น TD 10 ค่ะ ในโพสต์นะคะ ก็จะมีบอกรายละเอียดสินค้าไว้ครบเลยค่ะ ว่าแบตเตอรี่เท่าไหร่ มอเตอร์เท่าไหร่ ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ รับน้ำหนักสูงสุดได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ขับไกลสูงสุดได้เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็มีรายละเอียดล้อต่างๆบอกนะคะ แล้วก็มีสีให้เลือกค่ะ เขาก็ทำเป็นวิดีโออย่างนี้นะคะ แล้วว่าก็ดูง่ายดี ดูน่ารักมินิมอลดีค่ะ